จากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ วันนี้ขออนุญาตมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรเซมิคอนดักเตอร์นะคะ ด้วยโลกปัจจุบันเนาะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นสมาร์ทโฟนนะคะหรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าโลก ที่เราใช้ในการสื่อสารในบ้านอย่าง Google นะต่างๆ พวกนี้จะต้องใช้ชิปใช่ไหมคะ ในชิปเนี่ยก็จะมีวัสดุในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์อยู่ด้านในเซมิคอนดักเตอร์ก็จะเป็นพวกที่สามารถที่จะควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้าได้นะคะทีนี้หลักสูตรนี้ที่วิศวกรรมศาสตร์เกษตรศาสตร์เนี่ยดียังไงนะคะ ก็คือว่าเราจะมีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญจบจากมหาวิทยาลัยดังๆของโลกอย่าง MIT นะคะ ที่เรียนทางด้านการออกแบบวงจรรวมหรือว่าตัว IC ชิปตัวนี้มาโดยตรง แล้วก็ทำงานกับบริษัท ที่ผลิตชิปส่งออกทั่วโลกนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นบริษัทคนไทยก็คือ Silicon Craft นะคะ อาจารย์ก็จะทำงานวิจัยด้านนี้โดยตรง แล้วก็ ทำผลงานตีพิมพ์นะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกับบริษัทโดยตรงนะคะ อาจารย์ก็จะมาอยู่กับน้องๆนะคะที่เข้ามาในหลักสูตรของเรานะคะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราเนี่ยใช้หลักสูตรนี้ที่เป็น Sandbox นะคะ ซึ่งเป็นความร่วมมือร่วมกับ 14 มหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะคะ แล้วก็จะมีความร่วมมือนะคะกับภาคเอกชนอีก 7 บริษัทตรงนี้ที่อยู่ภายใต้ความร่วมมือของหลักสูตร Sandbox กลางของประเทศนะคะ น้องๆที่มาเรียนกับเรานะคะ ภายใน 3 ปีเนี่ยจะมีบริษัทเอกชนเหล่านี้นะคะ เข้ามาร่วม training กับเราด้วยนะคะ แล้วก็ปีที่ 4 นะคะ ครึ่งปีแรกของปีที่ 4 เนี่ยน้องๆจะได้ไปฝึกงานนะคะ ไปอยู่ร่วมกับภาคอุตสาหกรรมทั้ง 7 บริษัทเนี่ยแล้วก็อาจจะมีภาคเอกชนอื่นๆนะคะที่เข้าร่วมมา แล้วก็นอกจากภาคเอกชนแล้วนะคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะไต้หวันบริษัท TSMC ที่เป็นบริษัทผลิตชิป ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ ก็จะมีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในไต้หวันทั้ง 13 แห่งนี้ ซึ่งทั้ง 13 แห่งนี้ก็จะมีความร่วมมือกับ เครือข่ายหลักสูตร Sandbox ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมผลิตบัณฑิตร่วมด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังมีความร่วมมือกับ Nara Institute of Technology นะคะที่ประเทศญี่ปุ่นที่จะเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้ไปร่วมเรียนรู้นะคะ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่ต่างประเทศนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ รายวิชาเยอะแยะนี้เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเกษตรศาสตร์มี 2 สาขานะคะที่จะเปิดเพื่อให้น้องๆเข้ามาเรียนก็คือสาขาฝั่งซ้ายเรียกว่า IC Design ฝั่งขวาเรียกว่า การผลิตชิปนั่นเองนะคะ ถ้าน้องๆสนใจการออกแบบนะคะ การออกแบบตัวชิปก็มาเรียน IC Design แต่ถ้าไม่สนใจการออกแบบมันมีแบบมาอยู่แล้ว แต่อยากผลิตเป็นตัวชิปออกมา อันนี้ถ้าสนใจกระบวนการผลิตชิป อันนี้มาเรียนฝั่งที่เป็นสาขาการผลิตเซมิคอนดักเตอร์นะคะ เกษตรศาสตร์เรามีผู้สอนนะคะที่มีความร่วมมือระหว่างวิทยาเขต เรามีทั้งบางเขนแล้วก็มีศรีราชานะคะมาร่วมผลิตบัณฑิตร่วมกัน ซึ่งเป็นความร่วมมือของสองคณะนะคะ ก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์ของสองวิทยาเขตจะมารวมพลังกันสร้างบัณฑิตร่วมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปีที่ 4 มันมีความพิเศษก็คือว่าน้องๆเนี่ยสามารถจบได้ภายใน 3 ปีครึ่งอีกไอ้ครึ่งปีของปีที่ 4 เนี่ยไปทำงานในภาคอุตสาหกรรม ส่วนครึ่งปีที่เหลืออันนี้น้องก็มีสิทธิ์เลือกได้ว่าจะจบไปเลยไปทำงานเลย หรือว่าจะมาเอารายวิชาระดับปริญญาโทเข้ามานะคะมาเรียน แล้วก็ อีก1ปีนะคะ ที่ไปทำโครงงานกับต่างประเทศหรือจะทำกับบริษัทก็ได้ ก็สามารถที่จบปริญญาโทภายใน 5 ปีนะคะ ถ้าสนใจนะคะจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเราเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ น้องๆสามารถสมัครผ่านระบบ TCAS นะคะ เราเปิดรอบ 1 รอบ 2 แล้วก็รอบ 3 นะคะ รายละเอียดของการสมัครก็คือเข้าระบบของพปอ ระบบ TCAS ปกติได้เลยนะคะ ส่วนเกณฑ์การเข้าจะเป็นยังไง น้องๆสามารถติดต่อบูธของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ หรือว่าซ้ายมือของท่านได้เลยนะคะ ก็ เซมิคอนดักเตอร์ก็เป็นหลักสูตรที่ สามารถที่จะทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างนวัตกรรมของประเทศแล้วก็ของโลกใบนี้นะคะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะที่สนใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ